โย่สวัสดีครับเพื่อนครับยินดีต้อนรับสู่คอร์ส DSA หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ A Complete Introduction to DSA และนี่คือคลิปแรกครับผมปรบมือ เย้ ซึ่งผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมดองไว้นานมากแบบสไลด์นี่คือรูปแบบที่มันมันคือฉบับที่ สอง แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำ prototype เป็นตัวหนึ่งแล้วแบบ ดูไปดูมาผมว่ามันไม่ work อะมันอธิบายได้ไม่เคลียร์เท่าไหร่ ผมก็เลยทำเป็นแบบ full lecture เลย คือสุดยอดมาก ผมอยากมี lecture เป็นของตัวเองมานานแล้ว เป็นอะไรที่ fulfill สุดๆเลยครับ เฮ้ยครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวอีกครั้งครับ ผม Phakhin นะครับ ชื่อเล่นชื่อ A ครับ เป็นเจ้าของช่อง A Star ครับ แล้วก็นี่คือคอร์ส DSA สำหรับผู้ที่มีความสนใจสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับนักเรียนสอวนคอมค่ายสองที่อยากจะไปเป็นผู้แทนศูนย์เนี่ย ผมคิดว่าคอร์สนี้เพียงพอเลยครับ ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้ติวเตอร์อะไรหรอก ไอ้เหี้ยอันนี้คือเปิดวอลวะเออมันก็ค่อนข้างเปิดวอลนะเออช่างมันเถอะ ก็สิ่งที่เราจะ cover ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ DSA คืออะไร มันสำคัญแค่ไหน เราสามารถวิเคราะห์มันยังไงได้บ้าง แล้วก็สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะเดินทางไปต่อในคอร์สครับ โอเค งั้นเรามาดูคำถามได้เลยครับ DSA คืออะไร DSA นะครับ ย่อมาจาก Data Structure and Algorithm ครับ อืม Data Structure คืออะไร Data Structure คือวิธีการที่ใช้ในการเก็บข้อมูลครับ ส่วน Algorithm คือวิธีการที่ใช้ process ข้อมูล ซึ่งเราไม่เรียกว่าวิธีการ เราเรียกว่าแบบ define step คือเป็นขั้นตอนที่ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว คือต่อให้ข้อมูลมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว แต่เราจะใช้วิธีนี้วิธีเดิมครับ นี่คือ algorithm ครับ แล้วมันสำคัญยังไงวะ data structure algorithm เนี่ยมันสำคัญยังไง ผมอยากให้คุณลองดูนี่ครับ เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วไอติมถังครับ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง หรือว่าอยากจะเปิดร้านขายไอติมเนี่ยอย่าง Swensen's อะไรอย่างเงี้ยครับ การเอาไอติมมาเป็นถังแล้วก็ใช้สกู๊ปตักเสิร์ฟเป็นถ้วยเป็นถ้วยมันก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีถูกต้องไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะขายมันแบบเป็น product ที่ขายแบบ worldwide ขายในวงกว้าง ขายกับคนที่เขาไม่ได้อยากกินไอติมเยอะขนาดนั้น หรือว่าต้องขายในปริมาณมากๆเนี่ย การขายเป็นถังมันจึงเป็นไอเดียที่ดีอยู่หรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับ ไม่แน่นอนเลยหนึ่งเลยครับ มันแพง ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะขายแบบในวงกว้างขายทั่วประเทศเอ่อ let's say นะครับ คุณจะต้องมีไอติมกี่ถังอะคุณถึงจะขายหมด แล้วก็มันเสิร์ฟช้าครับ กว่าผมจะขายให้ลูกค้าได้เนี่ย ผมต้องตักเสร็จ แล้วก็มาใส่ในถ้วยใส่ในภาชนะอะไรสักอย่าง แล้วลูกค้าถึงจะกินได้ถูกไหมครับ ส่วนอีกผลหนึ่งก็คือมันต้องทำความสะอาด ถ้าสมมติว่าผมตักลงไปในถ้วยเสร็จปุ๊บลูกค้ากินเสร็จ ผมต้องขอถ้วยกลับมาทำความสะอาดอีก เออ มันดูยุ่งยากเนาะ ฉะนั้นเราจึงเกิด innovation ที่เรียกว่าไอติมแท่งขึ้นมาครับ นี่มันดูมันดูตอบโจทย์กว่าเยอะเลยว่าใช่ปะก็เราก็ขายเป็นแท่ง ลูกค้ากินเสร็จก็ ทิ้ง แล้วมันก็แบบว่าทำ branding ได้ง่าย มันก็ขายได้ง่าย นี่แหละครับคือตัวอย่างความสำคัญของการเก็บแล้วก็ process ข้อมูล ดูเห็นภาพขึ้นไหม ซึ่งไอ้ dsa ที่เราสนใจนะครับ มันสามารถถูกวิเคราะห์ได้จากหลายมุมมองนะครับเอ่อแตกต่างไปตาม field ที่คุณอยู่อะไรครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณเป็นสาย math ชอบ proof ชอบอะไรแบบเนี้ย คุณน่าจะคุ้นชินกับ approximation value เนาะหรือ alpha value ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้บอกได้ว่าไอตัว algorithm ของเราเนี่ย มันมีความแม่นยำขนาดไหน มันห่างจากค่าจริงได้ประมาณไหนกี่เท่า อะไรประมาณนี้ หรือว่าบอก upper bound หรือว่า bound บอกว่า algorithm เนี้ยมันมีขีดจำกัดยังไง ข้อมูลประเภทไหนที่มันสามารถ process ได้ ข้อมูลประเภทไหนที่มันไม่สามารถ process ได้ เออ เนี่ยแหละครับ หรือว่า time complexity หรือ memory complexity ความซับซ้อนของการใช้เวลาและ space เอ่อ มันดูงงๆใช่ไหมแต่ว่าเราโฟกัสแค่ สอง ตัวนี้ครับสำหรับในคอร์สนี้โอเคครับ เพื่ออธิบาย time complexity และ memory complexity ให้มัน ง่ายขึ้นเนี่ย ผมอยากให้คุณรู้จักกับสิ่งนี้ก่อนครับ Big O notation ครับ ไอ้คำว่า notation นะครับ มันคือสัญลักษณ์ที่ใช้ในการสื่อเพื่อนำเสนอสักอย่าง โดยโดยเฉพาะในทางคณิตศาสตร์ครับ เราใช้คำว่า notation เนาะ ซึ่งไอ้ Big O notation เนี่ย มันคือ notation ที่เอาไว้อธิบาย growth rate ที่แย่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ของ algorithm ครับ อ่าคือมันฟังดูงงงวยใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า เราอาจจะเข้าใจกันได้มากขึ้น เรามาดูกราฟนี้กันครับ นี่คือกราฟที่เปรียบเทียบระหว่างขนาดของ Input กับเวลาที่ใช้ในการ process ครับ เราสามารถสังเกตได้ว่าไอ้กราฟที่ใช้พอตเวลาเนี่ยครับ มันพอเปรียบเทียบกับ n แล้วอ่ะ มันเป็นลักษณะเส้นตรงขึ้นไปใช่ไหมครับ เราสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า an บวก b เนาะ ซึ่ง a และ b เนี่ยเป็นค่าคงที่ หมายความว่าต่อให้ n เปลี่ยนไปขนาดไหน ค่า a ค่า b มันจะเหมือนเดิม เราไม่ได้สนใจ a กับ b ฉะนั้นการอธิบาย growth rate ของเวลาของไอตัว algorithm ตัวนี้เนี่ยครับ เราจึงทำการตัด constant ออกไป เหลือแค่ n ตัวเดียว ฉะนั้น growth rate เราจึงเขียนว่า on ครับ อพอเห็นภาพไหมครับ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราพิจารณาที่ตัวของเวลาใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจึงบอกว่า time complexity growth rate ของมันเนี่ยสามารถเขียนได้ด้วย notation on งงไหมครับ เออไม่เป็นไร เรามีอะไรให้งงกว่านี้อีกเยอะ คุณจะถามผมว่า Big O เนี่ยมันสำคัญชะไหน คือคุณจำเป็นต้องรู้จริงๆหรือเปล่าอ่ะผมอยากให้ดูภาพนี้ครับ นี่คือภาพเปรียบเทียบ growth rate ของ Big O แต่ละตัวครับ ซึ่งโอ้โห เห็นปะพอยิ่ง n มันยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะเนี่ย ความแตกต่างมันเห็นได้ชัดเจนเลย ทั้งนี้นะครับ ระหว่างคอร์สเนี่ยเราจะพูดถึง Big O กันบ่อยมากครับ คือจริงๆแล้วมันพูดถึงทุกคลิปเลยแหละ ผมอยากให้คุณทำความรู้จัก Big O ไว้ก่อนครับ เมื่อกี้นี้เรายกตัวอย่าง โอ เอ็น ไปใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังมี O อีกหลายประเภทมากมายเลยครับ ผมอยากให้คุณลองไปศึกษาดูด้วยตัวเองครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะ คือคุณเห็นสไลด์ผมโง่ๆอย่างนี้คลิปแค่ไม่กี่นาที แต่ผมใช้เวลาทำสองชั่วโมง <laughs> เอ่อตอนนี้รับสมัครคนทำสไลด์ให้นะครับ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยถ้ามีผู้ช่วย ครับอย่างที่เราได้อธิบายไปนะครับว่า Big O เนี่ยเป็น notation ที่ใช้อธิบาย growth rate ของ algorithm นะครับ เรายังมี notation อีก สอง ตัวหลักด้วยกันครับ ที่เอาไว้ใช้อธิบาย growth rate ของ algorithm เราเรียกไอ้สามตัวนี้ครับว่า asymptotic notation ครับ อีกสองตัวที่ว่าคือ omega และก็ theta ครับ omega ทำหน้าที่คล้ายๆกับ O เลยครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนจาก worst case เป็น best case ส่วน theta เราไว้ใช้อธิบาย average case ซึ่งว่าตรงว่าทางคอร์สเนี่ยเราจะพูดถึงแค่ O ตัวเดียว อีก สอง ตัวเนี่ยเราไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ โอเคไหมครับ ก็ทั้งหมดที่คุณต้องรู้มีแค่นี้ครับ อ่า เป็นไงล่ะ ใดๆก็ตามนะครับ practice make perfect เอ่อการฝึกฝนจะทำให้คุณเก่งขึ้น ฉะนั้นหลังจบคลิปนี้ไปผมอยากให้คุณลองไปทำ introductory problems ที่เว็บ ซี เอส ซี เอส ดอท เอฟ ไอ ครับ ในคลิปก่อนๆผมน่าจะแนะนำสำหรับเว็บนี้ไปแล้ว อยากให้ลองไปทำดูครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ผมอยากให้คุณถามครับ ถามมันออกมา ตอบไม่ตอบนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ถามเนี่ยคุณจะไม่มีทางรู้เลยครับคุณสามารถถามได้ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ ดี เอ็ม ผมมาก็ได้นะครับ ผมยินดีมากๆที่จะตอบ หรือว่าถ้าคุณขี้อายจริงๆก็ลองถาม เอ ไอ ดูก็ได้ครับ แต่หลักๆสำคัญคือถ้าสมมติว่างงเนี่ย ไม่อยากให้ปล่อยผ่านครับ ผมอยากให้คุณหัดตั้งคำถามให้มากขึ้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ